สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ J Automotive นะครับวันนี้มาพูดคุยกันเรื่องเจ้าคันนี้ครับ Toyota Ativ Hybrid นั่นเองครับที่กำลังจะ เปิดตัวนะครับเร็วๆนี้นะครับเดือนสิงหาคมวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับว่ามีทิศทางการออกแบบยังไงนะครับสเปคเครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับแล้วก็มีรุ่นย่อยกี่รุ่นนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็ พูดกันตรงๆเลยดีกว่าไปกันอย่างรวดเร็วนะครับมันวางบนพื้นฐานตัวเดิมเลยครับ ดี เอ็น จี เอ นะครับหรือว่า Daihatsu Global Architecture นะครับ ก็คือเป็นเหมือนกับรุ่นพี่เขาเลยนะครับก็คือตัว Yaris Cross นั่นเองครับแพลตฟอร์มเดียวกันนะครับแต่กระดองคนละกระดองเท่านั้นนะฮะ ก็จริงๆแล้วนะครับสำหรับ ดี เอ็น จี เอ เนี่ยเขาพัฒนามารองรับอยู่แล้วละครับไม่ว่าจะเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย หรือเครื่องไฮบริดนะครับเพราะว่าตัวถังค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ก็ถอดเจ้าตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ยัดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เข้ามาเพิ่มระบบไฮบริดเข้ามานะครับ พื้นฐานก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าห้องเครื่องแตกต่างกันประมาณไหนนะฮะเห็นไหมห้องเครื่องของเขานะครับ ค่อนข้างจะใหญ่นะ เบ้าโช้คต่างๆวางตำแหน่งนี้นะลองดูนะครับคานหน้าประมาณนี้นะอาทีนี้ผมไปดูอีกคันหนึ่งนะครับเพื่อจะให้เห็นว่ามันวางแพลตฟอร์มเดียวกัน คานหน้าประมาณนี้นะฮะ เบ้าหัวโช้คนะเห็นไหมครับ วางตำแหน่งเดียวกันเลยนะฮะ อันนี้ สอง เอ็น อาร์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ Dual วี วี ที ไอ นะครับ แล้วก็จับคู่กับตัวระบบไฮบริดนะครับ ตัวนี้กำลังแรงม้าก็ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับอัตราการสิ้นเปลืองที่เคลมจากโรงงานก็ ยี่สิบหกจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับในตัวรุ่นพี่ของเขาก็คือ ตัว Yaris Cross นั่นเองนะครับท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าห้องเครื่องต่างๆเหมือนกัน ผมย้ำนะครับว่าเขาวางลงเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันนะครับ สำหรับรุ่น เอทีฟ ก็จะได้เครื่องยนต์นี้ไปติดตั้งนะครับแบตเตอรี่ก็คงจะมีกิโลวัตต์ฮาวเท่ากันนะครับ อ่ะทีนี้มาดูรุ่นนี้ พูดสเปคกันก่อนนะ หนึ่งจุดห้า ลิตรเหมือนกัน แต่ว่าอัตราการสิ้นเปลืองอาจจะแตกต่างกันนะครับเพราะว่ารุ่นนี้น้ำหนักตัว เบากว่าลู่ลมกว่านะครับ เพราะว่ากระดองนะครับที่ครอบลงบนแพลตฟอร์มเนี่ยมันลู่ลมกว่าแล้วก็น้ำหนักเบากว่าตัว รุ่นพี่เขานะครับรุ่นนี้มันหนักอะไรล่ะหนักกระดองที่เป็นแฮชแบ็กนะฮะแล้วก็ล้อที่มีขนาดใหญ่กว่านะครับตัวถังหนักกว่าอยู่แล้วนะครับส่งผลต่ออัตราการสิ้นเปลืองแต่พอมาดูในรุ่นนี้นะครับ โครงสร้างเบากว่าแม้จะใช้เครื่องยนต์เดียวกันนะครับ แต่ความลู่ลมความเบาก็ได้เปรียบนะครับอัตราการสิ้นเปลืองที่เคลมไว้ก็ ผมว่ามีได้เห็นเลข สามสิบ กิโลเมตรต่อลิตรแน่นอนครับในรุ่นนี้นะฮะ แล้วก็ตัวแรงม้าต่างๆอาจจะเท่าเดิมนะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแรงม้าหรืออาจจะแบบตัวต้าอาจจะจูนให้มาแบบเพิ่มขึ้นอาจจะเป็นหนึ่งร้อยสิบสองหรือหนึ่งร้อยสิบสามแรงม้าก็เป็นไปได้นะ แต่ว่า อัตราการสิ้นเปลืองตัวนี้ประหยัดกว่าแน่นอนนะครับ ทีนี้มาพูดกันเรื่องประเด็นรูปร่างบ้างนะครับ ได้แพลตฟอร์มนี้เลยนะครับ ไฟหน้าได้ชุดเดิมแน่นอนครับ แต่ว่าชุดกระจังหน้าต่างๆ ชุดลายล้อแม็กต่างๆเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปนะครับ detail ล้อแม็กเปลี่ยนไปแน่นอนครับ อาจจะขยายเป็น สิบเจ็ด นิ้วนะ ไฟหน้าบล็อกนี้ก็สวยอยู่แล้วนะ สวยคมอยู่แล้ว กระจังหน้าอาจจะเปลี่ยนไปให้มีความแตกต่างกับรุ่นนี้มากขึ้นนะ สำหรับภายในก็ผมว่าน่าจะมีการเปลี่ยนเบาะนะครับ วัสดุเบาะให้แบบ มีความแตกต่างนะครับ แล้วก็มาตรวัดต่างๆ เพื่อให้รองรับกับตัวไฮบริดนะครับ มาตรวัดนี้อาจจะเปลี่ยนไปนะฮะ แต่ว่าหน้าตาเป็นแน่นอน เป็นแบบนี้แน่นอนครับ ทีนี้มาพูดถึงรุ่นย่อยครับ สำหรับรุ่นย่อยเนี่ยผมว่า Toyota น่าจะวางตำแหน่งของรถคันนี้ให้สูงขึ้นนะ หมายถึงว่าตัวไฮบริดตัวใหม่นะ ให้เป็น B segment ไปเลยนะครับ เพราะว่าเขาใช้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า แล้ว ซึ่งเขาหลุดจากความเป็น Eco Car ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เพื่อให้รถสองรุ่นนี้นะครับ ไม่มีความเหลื่อมล้ำกัน ไม่แบบแย่งกันตลาดกันเองนะครับ โตโยต้าก็เลยจะวางตำแหน่งของรถรุ่นนี้นะครับ ให้เป็นรุ่น top ๆนะครับ ก็คือ น่าจะมีแค่สองรุ่นก็คือ Premium Luxury แล้วก็ตัว จี อาร์ Sport เท่านั้นนะครับ เพื่อไม่ให้ที่ผมบอกไม่ให้แบบมาแย่งกันตลาดกันเองนะครับ แล้วก็ราคาก็เช่นเดียวกันครับ ผมว่าราคาในโตโยต้าตั้งมาตึงแน่นะฮะ อย่างตัวนี้ท็อปสุดก็ หกแสน กว่า แต่ถ้ารุ่นสตาร์ทในรุ่นไฮบริดเนี่ยผมว่ามี เจ็ดสิบแปด หรือ เจ็ดสิบเก้า นะครับ เริ่มต้น ก็ประมาณนี้เรื่องสเปคนะครับ ย้ำกันอีกทีสเปคก็ เครื่องยนต์ใหม่ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็คงจะใช้บล็อกนั้นเลยนะครับ บล็อกรุ่นเดียวกับรุ่นพี่เขาบล็อกนี้นะ ทีนี้การออกแบบอย่างที่บอกไปรูปลักษณ์แบบนี้นะครับล้อแม็กเปลี่ยนไปภายในเปลี่ยนไปมาตรวัดเปลี่ยนไปนะครับ รุ่นย่อยนะครับสองรุ่นแล้วก็ ระบบเสริมความปลอดภัย น่าจะนะน่าจะดึงจากตัวนี้เลยนะครับ ก็มาพร้อมกับระบบพื้นฐานนะระบบป้องกันล้อล็อกกระจายแรงเบรกเสริมแรงเบรกควบคุมเสถียรภาพในการทรงตัวนะครับ ป้องกันการออกนอกเลนอะไรพวกนี้ก็มีให้มาเป็นพื้นฐานนะครับแจ้งเตือนก่อนการชนทางด้านหน้านะครับแล้วก็ Dynamic Radar Cruise Control นะครับรวมไปถึงไฟหน้าแบบออโต้นะครับ ระบบแจ้งเตือนรถคันหน้าเคลื่อนตัวนะครับระบบแจ้งเตือนอ๋อระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งผิดนะครับ อาร์ ซี ที เอ นะครับแจ้งเตือนรถวัตถุทางด้านหลังนะครับรวมไปถึง Blind Spot Monitor นะครับแจ้งเตือนมุมอับสายตามีให้นะครับ ก็เป็นระบบพื้นฐานนะครับที่ ดีอยู่แล้วนะครับมากับรถอยู่แล้วนะครับ ส่วนรุ่นใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวนี่ผมว่าคงจะไม่แบบ อาจจะนะอาจจะพัฒนาให้ระบบเนี่ยมันเสถียรยิ่งขึ้นนะครับเพื่อให้รถมีภาพลักษณ์ที่ดียิ่งขึ้นนะ ถ้าเกิดว่าคุณทาง Toyota เนี่ยเขาแบบเพิ่มราคามาอย่างเดียว ให้แค่ระบบไฮบริดเข้ามา มันก็ยังไงยังไงอยู่นะครับ อาจจะเพิ่มระบบเสริมความปลอดภัยให้แบบทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ เพิ่มเครื่องยนต์ที่มีสมรรถนะที่ดียิ่งขึ้นนะครับ รอติดตามกันนะ อันนี้ให้ดูภาพลักษณ์ทางด้านนอกสำหรับท่านผู้ชมที่รออยู่นะ รอซื้อตัวไฮบริด ลองชั่งใจดูดีๆนะครับว่า มันสมควรที่จะรอหรือเปล่านะครับ หรือว่าเอา หนึ่งจุดสอง ดี เพราะว่าตัวนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ อย่างตัวใหม่เนี่ยเปิดตัวมาอาจจะแบบ แปดแสน ไปเลยอย่างเงี้ย ไหวไหมกับค่างวดนะครับ ถ้าไหวก็รอนะครับ เดือนสิงหานะครับ อ่ะ ทีนี้ไปดูคันนี้ อะไรล่ะที่จะได้เพิ่มจาก ตัวเดิมมา อาจจะมีเซ็นเซอร์ลมยางเหมือนรุ่นพี่เขา ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ลมยางเพิ่มนะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีมาให้นะครับ กล้องบันทึกหน้าหลังมีมาให้อยู่แล้ว อย่างที่ได้แน่นอนก็คือตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์บล็อกนี้เลยนะครับ สอง เอ็น อาร์ นะครับ มีชุดแปลงไฟอินเวอร์เตอร์นะครับ มีปั๊มลมแบบไฟฟ้าของรถไฮบริดนะครับ รอดูกันครับว่าจะมีความแบบ อัตราการตอบสนองที่ดี แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองที่ดีกว่าตัวเดิมเยอะไหมนะฮะสำหรับ Toyota Ativ Hybrid นะครับ อ่ะทีนี้มาย้ำกันนิดนึงครับ สรุปภาพรวมนะครับ เครื่องยนต์เปลี่ยนไปครับ เป็น หนึ่งจุดห้า ลิตร ระบบไฮบริดนะครับ ภาพลักษณ์ภายนอกครับ อาจจะเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือใช้แพลตฟอร์มนี้เลยนะครับ คุณจะได้คุณจะได้กระดองนี้เลย ไฟหน้าแบบนี้เลย กระจังหน้าอาจจะเปลี่ยนไป ลายล้อแม็กเปลี่ยนไปแน่นอนครับ ภายใน ภายในก็จะมีตัวมาตรวัดนะครับ แล้วก็ลายเบาะต่างๆที่เปลี่ยนไปนะครับ เปิดตัวราคาไหนมาทายกันดูนะครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาดูว่า เปิดตัวกี่บาท เจ็ดแสนหรือ แปดแสน นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมชมแล้วนะครับ อยากจะทราบสเปคตรงไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาครับ หรือว่าจะแบบแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ ว่า ควรรอไหมหรือว่าเอาตัวนี้ดีนะครับ หนึ่งจุดสอง ที่ขายอยู่นะครับ คุ้มค่าไหมกับการจ่ายเงินให้ได้ระบบไฮบริดเข้ามานะครับ แต่ว่ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับ ลองตัวเฉลี่ยดูครับ คุณอาจจะเพิ่มเงินขึ้น นะครับ หรือว่าเอาน้ำเออค่าที่ส่วนต่างเนี่ยมาซื้อน้ำมันได้กี่เดือนได้กี่ปี คุ้มค่าไหมที่จะรอตัวไฮบริดครับ คอมเมนต์เข้ามาดูครับสำหรับวันนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สั้นๆสำหรับคลิปนี้นะครับ มีสองรุ่นครับ Premium Luxury ก็ จี อาร์ Sport ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ